สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียงพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง หกโมงครึ่งแล้วครับพี่น้อง เลี้ยวไปข้างหน้าพุ่นก็มื้อนี้สีครึมๆเนาะก็เริ่มค่ำแล้วครับ ลมว่อยๆคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง เห็นบรรยากาศมันเย็นสบายก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องครับ บรรยากาศอยู่หน้าร้านค้าน้อยๆนี่แหละครับ เป็นร้านค้าที่เฮ็ดไว้คือจั่งนำเรียนพี่น้องเฮานั่นล่ะครับ เอาไว้ถ้าหารายได้ เข้าครอบครอบครัวเฮา เป็นร้านค้า น้อยๆอยู่ เซเว่นกลางทุ่งก็ว่าได้ครับ สินค้าที่มาบริการพี่น้องเฮากะ ตามที่พี่น้องเฮาหลายๆคนชนบทเฮาใช้นั่นแหละครับ เคยนำเรียนพี่น้องเฮา หลายคลิปแล้ว มื้อนี้เห็นบรรยากาศมันดีครับ กำลังสิค่ำแล้วครับพี่น้อง เปิดไฟหน้าร้านเรียบร้อยแล้ว พอดีแขกเครือก็ลดหน่อยถอยลงจักหน่อย ก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศแบบ บ้านนอกเฮา ค่ำมาแลงมาเฮาก็จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆ เฮ็ด ร้านคงร้านค้าก็พอได้ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวครับ แบบบ้านนอกแบบ เซเว่นกลางทุ่งครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งบรรยากาศหน้าร้านหน้าซ่องนี่ล่ะครับ เดี๋ยวไปทางพุ่นก็ โอ้ยังเป็นถนนลูกรังอยู่เนาะครับพี่น้อง นี่ล่ะครับเขาเอิ้น เซเว่นกลางทุ่งว่าซั่นว่า ขายสินค้าอุปโภคบริโภคให้พี่ให้น้องเฮา อยู่ในละแวกแถวๆนี่ล่ะครับ เป็นสินค้าที่เฮาหามาได้จาก สวนเฮาแน่นี่ล่ะครับ ที่ยังพี่น้องเฮาเห็นมีบักมุงบักม่วงมี พืชผักอีหยังเฮาก็เอามาว่างขายจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง บกลงหลายครับพี่น้องผู้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินก็มีครับ เป็นร้านค้าน้อยๆครับพี่น้อง ให้มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง เกือบสิทุ่มหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปทางในก็มีสินค้าหลายอย่างเอาไว้ถ้าให้พี่ให้น้องเขาจับจ่ายใช้สอย เอามาให้มาบริการ เห็นบรรยากาศมัน ร่มเย็นๆบรรยากาศมันดีๆก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเขาครับ ให้เบิ่งบรรยากาศทางในครับพี่น้อง ขายของเบ็ดเตล็ดเฮาโดยทั่วไปนี่แหละครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับ ที่เฮ็ดให้เฮาเสริมรายได้ให้กับครอบครัวเฮา หลายคนก็ยังบ่ทันได้คิดว่าสิเฮ็ดหยังก็ลองเบิ่งแล้วครับพี่น้อง เป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นครับที่เสริมรายได้เฮาขอบคุณพี่น้องเฮาครับฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงแบบบ้านๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนำนะครับพี่น้องที่ได้ติดตามคลิปดีๆที่อัพให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันครับ ขอบคุณครับ